สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กันกับรายการเดินไปคุยไปนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม7นาทีครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าเป็นเกมที่ใช้เวลาในการเล่นเนี่ยไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะกำลังพอดีพอดีนะ กำลังแบบกุ้มกิ่มดูแบบสนุกสนุกนะ ช่วงนี้ก็ฝนตกเยอะมากเลยครับในจังหวัดที่ผมอยู่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณผู้ชมเป็นไงบ้างนะสบายกันดีไหมสบายดีหรือเปล่า ฝนตกหนักขนาดนี้ ถ้าเราเดินม้าใช่ไหมครับ แต้มนี้เราเอาเปรียบอะไรได้มั่งเนี่ย ไม่ได้แต้มนี้เอาเปรียบอะไรไม่ได้ก็ค่อยๆเดินไปแล้วกันนะครับไหนๆมันก็เดินเอาเปรียบไม่ได้แล้ว ผมเชื่อว่าฝ่ายตรงข้ามน่าจะเดินม้ายงซ้าย โคนอีแบบนี้แหละ <laughs> โคนอีแบบเนี้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะใช้ step ในการเล่นที่เป็น step นี้แล้วกัน เดี๋ยวขอเดินเม็ดดูก่อน แล้วเขาจะเดินม้าเอาไม่เดินด้วย นี่เดินเป็น step นี้แล้วกัน ต้องระวังเขาจิ้มเบี้ยนะครับต้องระวัง เฮ้ย ยูน่ะ หลบก่อน <laughs> ผมไม่อยากเสียเบี้ยตำแหน่งนี้ไปเพราะว่าเดี๋ยวม้าโดดจับได้หลอน บอกเลยว่าหลอน ใช้เรือกดก่อนดีไหม ขอเรือกดก่อนแล้วนะ คือผมกำลังซูมขุนตรงนี้อยู่ แล้วจะเดินอะไรครับเนี่ย กามปูไปก็ได้วะ แต่เมื่อกี้นี้ถ้าไม่เอาเรือกดนี่เราไปเดินม้าเลยจะได้ไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็เรือก็ได้ชิ่งไปชิ่งมาเว้ย เดี๋ยวเอาโคนมาเล่นที่ด้านซ้ายมือก่อนนะมัน จังหวะนี้ไม่น่ามีแล้วขึ้นขุนไปดีกว่า เขาเปิดตาเดินขุนของเขามาแล้วนะ ว่าเขาเนี่ยจะขึ้นตรงกลางผมเชื่อว่าเขาน่าจะโถมสุดตัวที่ด้านขวามือนะ คุณเชื่อไหมจากประสบการณ์ผมแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ กดไปอีกทีมา จิตวิทยาดูเชิงหลบอีกไหมเอาหลบเอากดอย่างเงี้ยอ่ะ แต้มพี่เยอะกว่าผมอ่ะเดินอย่างเงี้ยก็เอาเสมอไป บุกไม่ได้ก็เสมอเป็นไง โอเคโอเคไปในจุดโฟกัสที่เราอยากให้ไปละ ทีนี้เดี๋ยวหลังจากที่เราเดินกวนแข้งกวนขาเขานี่เราจะห้าวบุกไม่ได้เพราะกำลังเราน้อยกว่า ตอนเป็นเด็กนี่ผมแบบ ไม่เข้าใจในข้อนี้บุกอย่างเดียวเลยเละ footwork แล้วกันนะ footwork เดินขุน คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกก็เดินขุนนะโอ้ยจะมาบุกขุนด้วยผมด้วยกำลังแค่นี้เหรอเป็นไปไม่ได้ เอ้ยแต่ตอนนี้เราต้องเข้าใจตัวเองว่าเราเล่นเวลาเกมเร็วนะ เราต้อง speed ในการเดินของตัวเองนิดนึงนะไม่งั้นเราจะแพ้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ ตั้งใจเดินละ ผมจะเดินโคนไปไล่ม้าก่อนเขาบุกเราไม่ได้หรอกโคนเราบังอยู่ กลับไปซะเจ้าหมาน้อย เนี่ยผมต้องการที่ไปไล่ม้าครับเอ้าแล้วม้ากลับตรงไหนครับเนี่ยโอ้โหม้าตายเหรอคุณพระ ตายม้าตาย ฆ่าม้าทิ้งไปเลยดีกว่า ผมเป็นคนชอบฆ่าม้าทิ้งซะด้วยนี่ฆ่าทิ้งไปเลย โคนเรามันยืนโง่ๆแล้วเราไปแลกตัวเก่งๆหมากรุกไทยมันต้องอย่างนี้ โอ้ปูสามเบี้ยกลางกระดานก็ work นะเนี่ยทำเป็นเล่นไป เดี๋ยวเอาทีละ step กดขุนก่อน อาจารย์จิบบอกว่าคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกก็กดหน้าขุนไป นี่คือเราเลียนแบบเขาหมดเลยตอนนี้เราจะห้าวบุกกลางกระดานแล้วเพราะว่าเม็ดเราได้ใช้เม็ดเราเหมือนโคนตัวหนึ่งนะ ม้าเรายืนต่อยเขาตัวหนึ่ง เอ้ยทำไมอะพี่เดินงี้เลยเหรอ ผมขอเช็คแป๊บหนึ่ง ปรับเป็นม้าเทียมก็ได้เราเก๋าอะเราเก๋า นี่เรียกว่าเก๋าเกมนี่ ไปเรื่อยอะฆราวาสผู้ใฝ่รู้เขายกม้ามาจะจับกินเบี้ยแหละแต่ผมวางตำแหน่งม้าเทียมพอดีเพราะว่าม้าเราไม่ได้ใช้ไงเข้าใจใช่ไหม ม้าเรายืนแบบใช้ภาษาชาวบ้านก็ยืนโง่ๆอยู่ มันไม่โอเคไม่โอเคเรากินตรงนี้หมดเราเม็ดไล่ยังได้เนี่ย ขอเคลียร์แต้มไปเหมือนกินเขาเบี้ยกินเรากินเขาโคนกินเราเอาเม็ดไล่เอาเม็ดไล่เสร็จโคนเขาถอย โคนเขาถอยเดี๋ยวผมขอซ้อนเรือก่อนให้มันน่ากลัวก่อนให้มันแบบให้ดูเหมือนว่าเราจะเอาเรือตัดโคนม้าเขา โอเค เข้าแผนกินก่อนเราต้องกินตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นปัญหาเราอยู่ มันเป็นตัวที่ผมมองว่ามันคาราคาซังนะ ส่วนเม็ดจะเปิดตรงไหนแน่นอนมันแน่นอนอยู่แล้วต้องเปิดตำแหน่งนี้ ไปโลดทุกพี่ ถอยอย่างนั้นเหรอ ผมจะเดิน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  เดินเดินเดิน จับงี้กัน แต้มต่อแต้มต่อ ต่อมาทิ้งดีไม่ดีไม่รู้ด้วยนะแต้มเนี้ยผมว่าม้ามันยืนแข็งแกร่งผมกับกะล่อให้เขาเอาม้ากินเบี้ยผมจะกินลุกแล้วก็ไปฟาดโคนเขาเอา คือไม่รู้ว่าแต้มเมื่อกี้ดีไม่ดีด้วยนะ ผมบอกก่อนนะ ผมอ่านไวมากเพราะว่าเวลาจะหมด ยังไงเดี๋ยวก็มีคนมาคอมเมนต์ยังไง กินครับ โอ้คู่ต่อสู้แต้มสูงกว่าผมด้วย แต่เกมนี้จะเป็นเกมที่เขาผวาไปอีกนานนี่ พูดเรื่อย <laughs> พูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อยมาก ผมนี่พูดไปพูดมานี่ชักจะ หลุดภาษาเมืองไปเรื่อยแล้วตอนนี้ <laughs> เอ้ยยังไงเนี่ยจะเอาเม็ดมาไล่ฉันเหรอ ที่เดินเรือขึ้นมาเพราะจะวนม้าเนี่ยเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อทิ้งก็ต่อ เกือบไปตกใจคุณผู้ชมว่า เขาเดินเม็ดมาไล่อ๋อจริงๆไล่ไม่ได้นะไล่ไม่ได้ไล่ไม่ได้ ตรงนี้เดี๋ยวเราเสริมตรงกลางนะครับเราเท่ากับว่าเราเป็นต่อม้าตัวหนึ่งนะครับก็สบายๆผมว่ารูปทรงนี้ กินแล้วเขาจะหงายใช่ไหม เอาดิ เอาอยู่แล้ว ถูกมันพอดีครับเบี้ยหงายมันกลับบ้านไม่ได้ คือเทคนิคพวกนี้ได้มาจาก AI เล่นบ่อย AI มันชอบทำเงี้ยมันชอบล่อให้เราหงายตรงนี้กินอยู่แล้วใช้เม็ดกิน ฝ่ายตรงข้ามน่าถอดใจได้กดยอมแล้วนี่โอเคไหมคุณผู้ชม ยังไงนะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยบ๊ายบายครับทุกคนถ้าเพื่อนๆสนใจสติ๊กเกอร์เอาไปส่งข้อความแทนความรู้สึกหรือสติ๊กเกอร์ลายเท่ๆเอาไปอวดเพื่อนอย่าลืมนึกถึงสติ๊กเกอร์ลายเจ้าหมากจอมป่วนนะครับ